สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปวิดีโอของอ้อนี้นะคะ มันคือพันธุ์ต้นสับปะรดสี ซึ่งเป็นสับปะรดประดับ เวลาที่เราจะจัดซุ้มหน้าบ้านทำซุ้มหน้าบ้าน สับปะรดสีปลูกในกระถางอย่างนี้ ปลายใบมันจะออกสีชมพูนะคะ กาบใบมันก็จะเขียวตองอ่อนนะคะ ไปปลายสีชมพูแบบนี้ ปลูกเพื่อประดับตกแต่งบ้านตกแต่งร้านนะคะเพื่อนนี่เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะได้ พันธุ์สับปะรดชนิดนี้ ชนิดที่อยู่ในคลิปวิดีโออ้อนี้นะ ไปปลูกติดต่อมาได้ที่อ้อนะคะไอไอไอตัวที่อยู่ในกระถางใหญ่นั้นตัวอ้อเองก็มีเหมือนกัน จะขุดเหง้าขาย ขายยกเหง้าขายยกกอ นะคะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับสับปะรดสี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ